เขาอยากลงอ่ะ
มันยันลงได้ดิ เดี๋ยวก็ไม่ดีหรอกมันก็เหนื่อยเหมือนกันแล้ว มันยันอีกขางหนึ่ง เหนื่อยไม้นักหนาเลยป้าเอาตรงนี้แล้ว อืมเอาแล้ว
ก็จบแล้วนะฮะสำหรับทริปขึ้นไปบนยอดเขานะ วัด เขาวงพระจันทร์นะครับ ก็ดูท้องฟ้าก็ได้ นะ ขึ้นตอนตีห้าฮะ กว่าจะลงมาก็แดดออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ติดตามนะครับว่า จะไปที่ไหนอีกนะ ยังมีที่ที่แบบจากไปอีกในจังหวัดลพบุรีเนี่ยที่เที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย